ไปดีทุกคนเนาะวันนี้ก็เย็นบรรยากาศเนาะรังว่าพาเลาะอยู้ายอยู่หน้าแล้วนะมาเลาะเส้นทางน,น,นี้ตอนนี้กําลังกําลังเดินทางมาเลาะเส้นทางเนาะกําลังเข้าสู่บ้านน้องโกงเนาะแตัวันเส้นทางบสบายเนี่ยหลุดไทยมาเนาะมากับพยายสองคนไปใช้ไปกันนะรละุดเนะี่ยในเช้าเนาะขี่รถขาวแถวทางเนาะบ้าน,นก้นกับห่างๆเนาะประมาณนี้เย็นใช้เบิง่งนทั้งหน้าเนาะ ่เดอนคนค้างๆเนาะแบบกระบอที่กันบ้านใดทำเส้นทางกับเป็นเป็นทางทางดำนอ้องกัสีสบายนีย่อันนี้ก็จะเป็นน้องหงเนาะที่เจ้าลงไปทรรม,มาหากินแหละลบอลเจ้าทรรมาหากินเป็นป่วยหรือน้องใหญ่เนาะมาเนี่ อยู่ห่อยู่หน้าแบบว่าอันนั่นนะ <S <S ถ้าเราอยู่ห้อยู่หน้าน้ายเลยกันมาหลอกเส้นทางนะบปะันีเ้าหน้ที่ต่ละบอนมันก็ชิดแตกต่างกันเนาะมันก็จะมีอันของอันค่าแล้วเชนทถอบเชินทาง บ,บัดน้องหงอะไรีเดท,ทางเนเป็นบอลวัที่สก,กัลลาบุซ่าอะไรติงหลดกระนะซ่าเนาะสุ p ครับชซาเนะน่ยอยนึงเป็นหมูบนน่บ้านเนาะบ้างวอนกับสิเขื่อนกเจ้ากะจิจิกันมันกะสี อยู่ใกล้กันแน่บางหลกักบ,บางขอกบางลางังคาเฮือนเนาะมาณนี้สภาพเบิงเส้นทางแต่น้องพงไปอันนั้นไปหลักสามเนาะไปหลักสามข้นกับชิเทียบโบราณเนาะ มันโบนเงนยามบุญเไงนี่จะเป็นพลังบ้านนองพงเนาะบนลังมันดังหลังมันออกมากายบ้านนองพงแลบบอันนี้เกิที่ออกใช่านเดี๋ยวเบิ่งรอรุ่นน้ากันเนาะเอากระโดดมาเธอหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ก็ะชิชุม่มแน่นอนเป็นแถวใกล้น้ำกลองน้ำคำโอ้ไปรุน่นเนาะยอดไว่ขนาด แล้วเขามันผลิตโบชุ่มเนาะแถวทงหน้านี่ยแถวบ้านเขามันก็อสีโบชุ่มเนาะมันไปอยู่ใกล้น้ำคั่มนะไว้ฉั่นก็นได้บางเรือนคนบางบ่อนก็นจิออกมาตั้งอยู่แถวทงไห่ทงหน้าเนาะเพราะว่ามันสะดวกสบายนะอยู่ทงไห่ทงหน้าเรื้ยงเป็ดเลีเ้ยงไก่มันกันสบสีบริษนะัทประมาณนี้เนาะเป็นคลองนำ้ำ ลายสัดจิกกระเจ้าหมักเลี้ยงนีเ่เมานนะจะเป็นแย่เนาะเป็นแย่ในในลาวนี่แหละในหมู่บ้านแถวนี้กับแถวประเทศลาวนี่แหละหมูหม,มูแบ่งวัควคนะุ้ยเนาะซัดจิกกระเจ้าหมักเลี้ยงนี๋ยว่องเสียงองมหากริญญาแปลว่ายำแซวก,กระเจ้ากระจิกปล่อยเนาะปล่อยของมหากริญญากินดคาหะแหละยำค่อยทำลงแรงมันกระเจ้าขึ้นสู่คอกสู่แรงเนาะบ่ปุบ บางตัวมันบอกคับขึ้นเจ้าของมหาลัยแล้เนาะหลังจากออกจากบ้านน้องฮงแล้วก็สู่เขาบ้านนาขับน้อยเนาะนี่เนาะบ้านนาขับน้อยก็ไปฮักป้ายเพ่ไริษัทที่มียังเห็ดการ์เพื่อนเนาะทางกระชีบบนยากบนโมยากคุเจ้าของเล็กมูเนาะจะี๋ยวขึ้นมูป่าเนี่ยหละมันโปอยานี้นเะพราะว่าเสียงลมเสียงรถเนี่ย คนเศษเตรียมดอกเงินดินเนะาะแอบย้ำนี่คือเจ้าชีบอยู่เฮือนไประด้นะเพื่เจ้าชีอ๋ออยู่หาย,ยู่นานะเพราะว่าออกไปหาผู้อาพังนะอาชีพรักกพือเจ้าบ้านแคมทางนะบ้านขนหน่อยแคมทางเน็นก็จะเป็นห่าน อันขอก้อนข้านะมันกะทิคนบริสูนยูในเฮือนนะบางคนก็ออกไห่ออกสวนออไปหาผู่หมอ,อกผุกมมันะวามันมันกำลังเป็นราคานะเล็กน้อย คือเจ้าเนาะเจ้าเอามาเห็ดจ้ะทำทานนเนาะทางขัวมือนี่เป็นลักทรัชิมาเนาะเป็น์ลักทรัพย์ชิมาก็มาแบบมาทางนี้ทางดำเนาะก็สบายเนาะยายแบบนี้มีทางดำอะไรแบบนี้มาตะกี้ยากเนาะข้าร่าหลายอย่างกล้าขายหลายอย่างเนาะ แรงหลายบาทนี่ยมาตะกี้มันเป็นอันนั้นเนาะมันเป็นทางทานค่าแท็กซี่ทางค่าขายเป็นปิแบบ้งกอกปิ้งไข่มาตะกี้เป็นทางแรงเดี๋ยวนี้เป็นเห็ดทางดำเนาะการแปรงโหลดนี่เนาะสะเทือนไหนน้องบุ๊อยากได้ยิน มันล้มนอนลมผัดกับเสียงรถมันเวิยินป่านหน่อขอโทษนะเนาะข่านขาดตรกันทางเนาะแบบกูได้ขี้ข้านก,กับซื้อกินเนะานกะกูได้ขี้ข้านเ็ดแล้วก็มาซื้อกินแบบสําเร็จรูปเลยนะไม่เอาครัวเลยเนาะอันนี้เป็นครัวข้วยหมกบ้าเนาะกุวงข่อยหมกบ้านไข่แน่เนาะทางเดียวนี่ บัวนะ่ะก,ก็ชนนะ่าหนักนะครับนับได้แปดต้นเนาะจะเป็นหลดบรถุกน้ำแต่เจ้าแฝงข้างใหม่นะมันก็เลยสบายหนีย่ยน้อยหนึ่งนี่ยเนาะหลดใหญหลไไดญ่ายแลนไว้ได้เนาะไทยแลนไว้บุได้ครับพวกที่ทางไปเลยเนาะขันเข้าแลนไวดนี่โอ,อ้เจน,นทุกคนเอกากมาได้หอดลักสามเลยเนาะสมหวัาทำภารกิจแล้วนะ ทำภารกิจแล้วครับมาเอาน้านะั่นนี่นาะนี่เน,ะน,เนะาะถือม,มาเอาสมาติอันตรือตระหนักอะไรอันนี้ก็จะเป็นร้านมันเนาะมันก้าเจ้าฮับซื้อมันแต่ว่าเขาเจ้าปิดเลยแหละนี่เนาะขาเจ้าปิดเลยบนเบนิร์มันเลยนะเส้นทางมากคับสิประมาณน,นี้เนาะมันก็สะดวกสบายเนี่ยนะขวัเขาเจ้าแป้งสองแป้งแบบ จะเป็นเส้นทางไปสั์ชนะินหาแดดนาะคือบนสิตกแดดแห้งคืบๆบ,บนสิตกเอาเอาเนาะตอนนี้กำลังเดินทางกลับเมื่อบา้านเนาะเดินทางกลับบ้านคนกระสิมีการชันจรบดหน่อยบอดร้ายเนาะการชันจรไปมา อี่รถอีดันเี่กับเพื่อชิฮอดได้ยังนะด้นเติบเนาะแรงแรงแรงมาณนี้เขาหนังนะเขาเป็นตะกองไอพี hmm. <F> ่ไอ <hi> ้ขับเองบนสบายบนยากเนาาทางนะเดีโรงงานทรายทิพย์ลักษมณชิมหาอุ้ดิจ่ะ นจะเป็นโรงงานจะเป็นโรงงานนะตั้งอยู่แกมทางออคนเที่ยวไปมาเนะนาะก็มาฮอดครึ่งอนทางเลยเนาะทางลัก3.5ิมาและบนโค้งมันทางมันก็ชียากไงเนานะ กนะ็สิบป,ประสบกาปณนไปถอยไปเนาะไปไปบุรีเล็กสามติดคดทางมำลันขุมเสีนยทางหลักชั้นทิมหางสิงประมาณนึงนะชันสะเทือนสือไปนี่จะเป็นเชนูเนาะ เส้น,น,นทางสื่อไปนี่จะเป็นเชนูเนะส้นทางสื่อไปนี่จะเป็นเชนูเนาะสำหรับขึ้นเชนูขึ้นสวรรันผู้แหละเลีเ้ยวซ้ายขึ้นสวรรค์ันนะทางเทนี่ก็จะไปแกงกอกเดี๋ยวครัวไปแก่งกเกาะก็มาตะกี้ก็จะสั่งยัางโบแล้วเนาะทางจะไปแกงกอกเดี๋ยวครัวรื้อพอน้ำแยกเรียวมือกเนานะประมาณนี้ แดดแห้งตอนนี้กำลังเดินทางเมืองบ้านมาทีานี่ก็จื่จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะแล้วกันเดินทางไว้พอกันคลิปหนาทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหนากำลังเดินทางมาเนาะ